สวัสดีค่ะเพื่อนๆทักทายกันวันเสาร์นะคะ วันเสาร์วันดีวันพักผ่อนของคนทำงานนะคะเพื่อนๆเราถือว่าโชคดีแล้วที่เรามีงานทำในยุคโควิดนะคะก็ขอบคุณชะตาชีวิตขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มีสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ วันนี้ Kru Jai จะทานอาหารเช้า อาหารเช้าง่ายๆนะคะ ก็คือข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตนี่จะเป็นข้าวโอ๊ตที่แบบอบแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือครึ่งซองค่ะครึ่งซอง ถ้าซองหนึ่งเยอะไป นะคะ Kru Jai จะกินกับอะโวคาโดไม่รู้จะดีไหมนะอะโวคาโดนะคะ เพราะว่าเก็บไว้นานแล้ว โอ้ไม่ดีอ่ะดีครึ่งเดียว เนี่ยค่ะการซื้ออะโวคาโดนะคะ เราซื้อแพง ซื้อแพงแล้วถ้าเสีย จะเสียดายอันนี้ Kru Jai จะกินอยู่เอาครึ่งที่เขาดีนะคะเพื่อนๆ <coughs> ก็ถือว่า <coughs> ใครที่มีงานทำในช่วงนี้ค่ะ ถือว่าโชคดีแล้วนะคะ โชคดีแล้ว อันนี้ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ก็หามๆนั่นแหละแต่ทำไมเน่าอ่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ไอ้ที่ดี Kru Jai เอานะคะ ก็จะทิ้ง ตรงที่เขาไม่ดีนะคะ อุตส่าห์เก็บอย่างเร็วแล้วนั่นเนี่ยยัง ไม่ดีอยู่ พอรู้สึกว่าเขาใกล้จะสุก Kru Jai ก็เก็บอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่ดีอยู่ นี่ทิ้งไปนะคะ สงสัยจะเป็นอะโวคาโดอ่อนค่ะถ้าอะโวคาโดอ่อนนี่ก็จะขมด้วยนะ ที่เขาเก็บที่เขายังไม่แก่จัดนะคะเขาเก็บมาก่อน แต่ไม่รู้ว่าตู้เย็นมีผลไม้อะไรมั่งเดี๋ยวกูจะเอามาเพิ่ม มันไม่เพิ่มแล้วนี่ก็เยอะแล้ว นะคะเพื่อนๆเราก็ใส่ลงไปแบบนี้ ก็เติมนมค่ะ เติมนม นมไม่ทั้งกล่องนะคะ ครึ่งกล่อง นมครึ่งกล่องนะคะ เราไปทำให้ลูกหลานกินตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนนะคะ ไม่ใช้เวลามาก ใช้เวลานิดเดียวในการเตรียม แล้วก็ เด็กเขาจะได้สารอาหารนะคะ ใส่น้ำผึ้งลงไปนะคะ ก็คือเขาจะไม่หิวตอนไปเรียนนะคะ นะคะเพื่อนๆ เราก็จะได้อาหารเช้าที่แบบเราเตรียมเองง่ายๆนะคะ ถ้าเรามีองุ่นมีอะไรเราก็ใส่ลงไป แต่องุ่น Kru Jai กินหมดแล้ว ไม่ได้ใส่สันใส่อะโวคาโดนะคะ ใส่สตรอเบอรี่อะไรก็ได้นะคะ โชคดีอยู่ไม่ขม เนี่ยค่ะ ถ้าลูกเราชอบกินส้มเราก็แกะส้มใส่ แล้วก็เอาอาหารเช้าใส่นมลงไปอย่างเงี้ยค่ะ เอาไว้ข้าวโอ๊ตนะคะ อันนี้ไม่ได้ข้าวโอ๊ตนี่เป็นข้าวโอ๊ตธรรมดานะคะ ข้าวโอ๊ตอบธรรมดา ไม่ได้ผสมน้ำตาล ไม่ได้ผสมอะไรนะคะ เฉพาะน้ำผึ้งนี่ก็หวานแล้วค่ะ เพื่อนที่เขาลดน้ำหนักได้ <coughs> เช้าเขาจะกินไข่ต้มสองใบ ไข่ต้ม2 ฟองทุกเช้าแล้วก็ไม่กินอย่างอื่นจนถึงเที่ยง เที่ยงเขาก็จะกินปลาหรือหมูต้มอะไรเงี้ยค่ะ นม1กล่อง 1กล่องแบบนี้นะคะ300 มิลลิลิตร ก็จะกินได้2 วัน เอามาใส่อย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้งดกาแฟ นะคะ ถ้าวันนี้อดได้นะคะ ก็จะครบ5 วันละ กาแฟก็มีทั้งโทษและคุณเนาะ ก็ไม่เป็นไรก็ดีสำหรับคนที่แข็งแรงนะคะ แต่ Kru Jai ก็จะมีปัญหาเรื่องหัวใจ ก็เลยจะงดหลีกเลี่ยงนั่นแหละนะคะ จะหมดแล้วค่ะ อาหารเช้าง่ายๆ เฮ้ น้ำผึ้งทำไมเป็นตะกอนขาวๆ น้ำตาลตกตะกอนแล้ว <laughs> น้ำผึ้งเป็นตะกอนขาวๆเนี่ยค่ะ น้ำตาลตกตะกอนอ่ะพี่น้องจ๋า ฮัลโหลดิ จ้ากำลังเฮ็ดคลิปกินอาหารเช้า กำลังจะจบอีก เดี๋ยวโทรกลับจ้ะ เดี๋ยวจบคลิปก่อน มันบ่ได้มีแนวลงจ้ะ ค่ะเพื่อนๆจ้าเนี่ยเสร็จแล้วอาหารเช้า แค่นี้ Kru Jai เพิ่งสังเกตอ่ะ เป็นน้ำตาล เป็นน้ำตาลอีหลีพี่น้องเนี่ย ขึ้นมาตั้งหนึ่งข้อมือ สมพ่อหวานแซ่บ <laughs> ค่ะเพื่อนๆจ้า Kru Jai ขอฝากคลิปอาหารเช้าง่ายๆอะโวคาโด ข้าวโอ๊ต แล้วก็นมถั่วเหลืองนะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายของเรานะคะ เราก็ทำให้ดีที่สุด ส่วนมันจะเป็นอะไรก็ปล่อยไปตามวิบากกรรมของเรานะคะ Kru Jai ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆกำลังแรงใจที่มาดู Kru Jai มาให้การสนับสนุน Kru Jai นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ที่สำคัญก็คือสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ